ดูอย่างดีนะครับ ตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะ ท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะ มันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับ ถึงหลักหมื่นเลยนะ ถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ นี่ถ้าได้เห็นรถตัวจริงนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ได้ไปดูรถจริงกันนี่ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันดี กว่าที่เห็นในรูปนี้อีกไหม หรือว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ดูตรงนี้นี่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็น่าจะได้ติดต่อหาเจ้าของกันให้ได้ ใช้รถบ่อยๆ ใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดี สองสามวันหรือเต็มที่ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเปิดเช็คหม้อน้ำบ้างนะครับ หม้อน้ำแบตเตอรี่นะ หลักๆเบสิกเลยเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะ มีโอกาสได้ไปลองรถนะครับ ก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหม เครื่องแน่นไหม สะอึกไหม สำลักไหมนะครับ เครื่องยังแน่นๆ วิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ อื้อหือ ราคาแบบนี้นะครับ สภาพแบบที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าได้ไปครอบครองนี่ผมก็ถือว่า คุ้มค่ามากเลยนะ รถดีๆ สภาพงามๆ ศูนย์บริการเพียบ อะไหล่เยอะเต็มตลาดมาตรฐานดีนะครับ แหมสภาพเรียบร้อยดูดีเกินอายุอานามจริงนะ รถคันนี้นะครับ เรียกว่าเจ้าของดูแลมาดีจริงๆ หรือไม่อีกทีนึงก็เรียกว่ามีการซ่อมบำรุงหรือว่า maintenance ใหญ่มาแล้วนะครับ ก็เลยสภาพออกมาดีขนาดนี้นะ